สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้อง
นี่ได้ถุงนี่ก็ได้นี่หยัง
ได้ได้ถุงหน่อย
พ่อน้องแทนเพิ่นไปเยี่ยงเฮ็ดละโงก ได้เฮ็ดปวกนำ
พอแล้วติ
อื
มันหมุนคัก
ม
เฮ็ดปวกคือบ่อันนั้นรถ
ล้างบ่ได้ดอก นะ เอา กระซ้ำของมึงเอาไป
เฮ็ดละโงก
เฮ็ดปวกคือบ่อันน่ะใส่ถุงเดียวแล้ว
เฮ็ดปวก
แกงมันจังแซ่บ
อื
อ๋อจังไงว่าเออ
ม
กินเนี่ยถุงเดียวได้บ่สิว่าอีกเนาะ เอ๊เนาะ
แต่เฮ็ดละโงกก็สี่
อืมได้มักหลายหนึ่งพี่น้อง
เยอะ
เด้อ
กินเป็นบ่เฮ้ย กินเป็นอยู่
มันเลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงงัวยังพอบ่
ถุงยาลูก
อืมโอ้ถูกหญ้าเบิ่งยังอยากนอนอยู่บ่
อืม เฮ็ดก่อก็ออกลายแท้
มาไปแย่งกันไหนไปเยี่ยมเฮ็ดก่อแล้วเมื่อกี้
ลุงแล่นแชทมาหาพ่อบักแทนเมื่อคืนนี่เราไปเก็บเอา
ก็แม่น แป๊บเดียวเนี่ยพ้นก็มากำลังสิออกเอาง่ายว่าตีหนึ่งกว่าๆเด้อว่ะ ไม่ว่ะเป็นยังไงก่อนทาก็
อันแม่ มันแบ่งให้หรือเปล่าวะ
ได้บ่ เอาตรงน่ะ
ยำยำยำแล้วตัวไหนมาเรากินหมู
เอาง่าย
หาเอาเลยแล้วแต่ได้เอาทุงได้เอาเลยแล้วก็ได้ก็ซ้ำกัน
เอาเอาเอาใส่แล้วนะตัวได้คือกันนั่นแหละ
มาเต้ตัวไหน เฮ้ยเอาหยิบบ่คือได้บ่ให้เจ้าหยิบเองเนาะ
เฮ็ดพี่น้อง
เอออันไหนก็เอาแล้วนะ นี่เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้นี่
อืมอืมทง
ยังจะไป
มาใส่ถุงยางได้นะ
สามพูดพี่น้องเอ้ย
ยังยัง เฮาเฮาบ่ได้นี่ นี่เฮาแบ่งเนาะ
เอาเว้ย
แบ่งแบ่งให้เขาจับ
มันแจ้งจะได้เห็นดอนเห็ด
ฮะ
มันแจ้งว่าจึงได้เห็นดอนเห็ด
คันคันไปพุ่นน่ะ ได้หลายกว่านี้
จับ
ไปใส่
บ่ยังไปหาอยู่พุ่นน่ะปกติน่ะไปเยี่ยงน่ะ ต่ำสุดคือสองตาขึ้น
อยู่ใส่
ตรงครัว
ให้มาตัวกินน้ำบ่
ว่าอยู่อยู่
ดงควงนะ
บ่บ่บ่ท่านละครตรงควง อยู่ที่
นะเลยเนี่ยคุณนวล
ห้วยผู้
ไปครับ
ไปเยี่ยงไปเยี่ยงแต่ละเทื่อนี่
กินข้าวแล้ว
บ่ต่ำ
แกงเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแม่น้องแทนสิแกงสู่กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเมื่อวานนี่แม่น้องแทนบ่ได้แกงสู่กินเนาะ มื้อนี้แม่น้องแทนสิแกงพี่น้องสู่กินใส่ผักติ้วงามๆพี่น้อง แล่มเลยบ่แน่พี่น้อง อืม มีแต่จุ่มงามๆ อืมเห็ดปวกก็ได้ พอสุเพิ่นพากันแบ่งสามพูดกันเด้ แบ่งสามพูดเลย ก็ได้พอแกงพออ้อเอาซ้ำนี่เลยเนาะ ซ้ำนี่ก็งามแล้วพี่น้อง ได้กินแหละ เนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิแกงสู่กินพี่น้องเอ้ยกิน กับไผแน่เนาะ ล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่จุ่มใหญ่ๆนี่ ล้างแล้วแล้วแม่น้องแทนก็สิแกงพี่น้องแกงแล้วก็เรา เราเบิ่งเราส้มนะพี่น้องตอนแกงกับตอนกินนะพี่น้องเนาะสิกินก็คือสิกินกับน้องแทนนี่แหละพี่น้องเว้ย จะสิกินกับไผเนาะกินกับน้องแทนเพราะว่าพ่อน้องแทนเพิ่นกินแล้วเพิ่นมาหามาเพิ่นก็ กินแล้วเพิ่นซื้อรถตลาดน้อยเพิ่นก็กิน กินไปแล้วน้องแทนก็พ่อใหญ่เพิ่นก็จี้เฮ็ดนี่แหละพี่น้องจี้เฮ็ดเพิ่นก็กินไปแล้ว เราเบิ่งเราส้มนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจุ๋มใหญ่คักเนาะพี่น้อง แม่น้องแทนยังไม่ทันได้หาอาบน้ำซ้ำพี่น้อง น้องแทนว่าแกงเฮ็ดแล้ว น้องแทนสิไปหาอาบน้ำซะก่อนพี่น้องเลย จะสิเดี๋ยวมานั่งกินแกงเฮ็ดละโงกแซ่บแซ่บโลด นะพี่น้อง พอน้องแทนเพิ่นเอางัวมาก็สิเดะ ลงไปเบิ่งงัวนำ พี่น้องเอ้ย แกง ทั้งเฮ็ดปวกทั้งเฮ็ดละโงก แม่ลอยมาแล้วลอย เอาเราบ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่ พ่อน้องแทนเพิ่นไปหาสองคืนแล้วพี่น้อง ไปหาสองคืนแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปไสต่ออีก หาอยู่หากินน่ะ เก่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นผัดหามาเพิ่นแบบ บ่ค่อยกินนำพี่น้องเพราะเพิ่นก็เพราะว่าแนวเพิ่นบ่มักหั้นนะพี่น้อง แนวเพิ่นบ่มักแน่ เรื่องหาอยู่หากิน เมียบ่ได้ค่อยอันนั้นนำดอกพี่น้องเอ้ยเมียบ่ได้ค่อยหานำดอก ถ้าว่า อยู่อันนั้นกะ แต่อยู่กรุงเทพนะแม่น้องแทนนี่บ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน นึ่งข้าวก็แม่น้องแทนบ่ได้ค่อยนึ่งดอก มีแต่เพิ่นนั่นแหละเฮ็ด สู่กิน เพราะว่าอยู่ลำนกกาเนาะพี่น้องเนาะอยู่แถวอันนี้นะพี่น้องอยู่แถวหนองจอกนี่เพราะว่า เพราะมันเป็นบ้านนอกเนาะมันเป็นแบบมันมีทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นนะเนาะ แลมันก็หาอยู่หากินมันก็สบายเนาะ เพราะมันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา แม่น้องแทนสิขอต้มไว้แล้วเบิ่งแล้วส้มตอนกินเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะ ฝีมือแม่น้องแทนเองพี่น้องเอ้ย ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใด จนเต็มหม้ออะเนี่ยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็สิได้ใส่ผักติ๋วลงไปพี่น้อง ต้มใส่ผักติ๋วเนาะพี่น้อง ผักติ๋วก็มีแต่หยอดใหญ่ๆ อืม กำลังโพดพี่น้อง แม่แทนสิแกงสู่กินแล้วพี่น้องเอ้ย แกงใส่หมกแกงใส่หมกพริกดิบ แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย
ผมเมื่ออยู่แล้วเป็นไงมันแห้งคักแล้ว แดดตะแดดบ่เห็นตะเวนเมื่อยซ่อง
ผักอีตู่ ผักอีตู่กับส้มผักอีตู่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ซื้อมาแต่ตลาดปากซอง จักสิแนวใด หายากพี่น้องผักอีตู่อยู่บ้าน ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาซิว โอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัว อืมห้ามมันกินนะห้าม ห้าม กินไหมเขานะ กินน้ำซาวบ่ กินอิ่มเลย ใส่ผักอีตู่ก่อนพี่น้อง ล้างเลยเด้อ
เอาแล้วว่าเราสิมาแหวะซักยาให้เราบ่ได้มาแหวะบ่ซะ
บ่
ฮะ
บ่
เอาเลย
พ่อน้องแทนเพิ่นมักขอไก่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
คือว่านั่นน่ะ
จักแล้ว เราเบิ่งเราส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะ
ก็คือบ่โทรหาเราซะ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องแกงเห็ดละโงกกินคนเดียวอีพ่อมพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดละโงกกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง แต่หัวอยู่ตารางพวกพี่น้อง กินคนเดียวพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อน้องแทนเพิ่นกินแล้วแหละ พ่อน้องแทนเพิ่นหมั่งคอไก่เพิ่นอยู่ตาราง มาสิขึ้นมาหาแม่บ่ ขึ้นมานะแม่ แกงให้ละโง่แกงให้ปวกพี่น้อง อืมหวานอะลี แซ่บก็แซ่บพี่น้อง อันนี้คือเห็ดปวก เห็ดปวกกระดอกไง หวาน พ่อแทนเพิ่นหามาแล้วเพิ่นบ่ค่อยกินดอกพี่น้อง แนวเพิ่นบ่มากเพิ่นว่าแนวบ่มีเลือดบ่มีหยางเพิ่นว่า เพิ่นก็อยู่ในตารางนี่แหละ เพิ่นหมางคอไก่เพิ่น เมื่อวานเพิ่นเอางัวมา สี่ตัว เห็ดปวก กินผู้เดียวก็แซ่บนะ อืม ฮ้อนฮ้อน เค้กก็มาแบ่งกันสามพูด แม่ของสร้างแกงก็เกือบเต็มหม้อ ถ้าผู้เดียวนะโอ้ยแม่ของแท้มาสิหนึ่งกิน ถ้าได้ผู้เดียวลายปะนะ กินอยู่ในอัน ขีตะไคร้พี่น้อง เมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งตกทั้งลมพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนทั้งลม แม่ของแทนนอน บูหูเมื่อผู้แหล้ว
อ่ะหยิบกินเด้อ
เอาพ่อน้องแทนมาพี่น้องหยิบกินเด้อว่าซะ
เมาปากกันเนี่ย น้องเหยียบตะปู
เฮ็ดไข่เพิ่นก็ได้ มื้อเช้าซื้อปลาดุกมาต้มป่น แม่งแทนกับซีลาคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องแทนนะพี่น้องบ๊ายบาย